สวัสดีครับวันนี้มิสเตอร์ดัมพาทุกท่านมาส่งมอบรถกันนะครับวันนี้เราส่งมอบ New นิสสันนาวาร่านะครับในช่วงตอน 8 โมงตอนนี้ประมาณสัก 6 โมงครึ่งได้นะครับมา standby รอลูกค้าแล้วก็ทำความสะอาดรถนะครับ ก่อนอื่นเรามาแนะนำกันก่อนนะครับคันนี้เนี่ยคุณลูกค้าบอกว่าอยากทำตัวเตี้ยให้เป็นตัวยกสูงแล้วก็เป็นออฟโรดนะครับเราก็จัดให้นะครับ นี่ดูข้างหน้ากันนิดนึงข้างหน้านะครับก็ยังคงเอกลักษณ์ของตัว SL ที่เป็นตัวเตี้ยอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูข้างๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่เราใส่โป่งล้อให้ลูกค้านะครับแล้วก็มีล้อลายหยดน้ำพร้อมยางฮันคุกนะครับ ที่เป็นยางออฟโรดเลยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งลืมไปไม่ได้เลยคันนี้ติดสติกเกอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปด้านข้างกันแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเราก็ติดนะครับบริเวณข้างๆแล้วก็ตรงกลางของ กระโปรงหน้าเนี่ยก็มีสติกเกอร์สีดำนะครับเพิ่มความดุดันของตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านข้าง นะครับด้านข้างก็มีสติกเกอร์นาวาร่าสวยๆแบบนี้เลย นะครับจริงๆเนี่ยมีบันไดข้างด้วยแต่ว่าคุณลูกค้าต้องการนำรถไปใช้ก่อนนะครับเพราะว่าของยังไม่มานะครับก็เดี๋ยวกลับมาติดได้ครับกลับมาติดได้ นะครับ โอเคแล้วก็ภายในก็จะมีแนวข้างหลังนี่มีเซ็นเซอร์นะครับนี่ มีเซ็นเซอร์2จุดติดให้ลูกค้าทั้งหมดเลย นะครับแถมหมดทุกอย่างนะครับอยากให้ลูกค้าได้รถคันสวยๆไปใช้ นะครับกันชนท้ายนี่ถ้ามาจากโรงงานไม่มีตะกี้ลืมไปนะครับแอดมินบอกมานะครับถ้ามาจากโรงงานไม่มีนะครับมีกันชนท้ายใส่เข้าไปให้ด้วยโหคันนี้ครบเลยกันชนท้ายบันไดข้างนะครับเดี๋ยวดูข้างในกันนิดนึงนะครับ ข้างในเนี่ยสิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็น กล้องนะครับลูกค้าบอกว่า request อยากได้กล้องมองหลังแต่ว่าตัวหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยไม่สามารถ เชื่อมกล้องให้มองด้านหลังได้เราก็ใส่ นี่ครับคล้ายๆกล้องบันทึกแต่ว่าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะสับเปลี่ยนเป็นกล้องบริเวณด้านหลังนะครับติดอยู่ด้านหลังของกันชนท้ายนะครับแล้วก็ยังมีกันสาดนี่ทุกอย่างครบเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวก็เช็ดอีกรอบหนึ่งแล้วก็รอส่งมอบได้เลยนะครับคาดว่าคุณลูกค้าน่าจะใกล้ถึงแล้วโอเคนะครับก็ฝากด้วยครับสำหรับใครที่สนใจเจ้ากระบะ New นิสสันนาวาร่านะครับก็ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากแล้วก็ ถ้าอยากได้แบบออฟโรดแบบนี้ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดการให้ นะครับ ก็ฝากด้วยครับ ติดต่อทาง Facebook นะครับ Facebook นิสสันมิสเตอร์ดัมนะครับ หรือว่าช่อง YouTube นะครับนิสสันมิสเตอร์ดัมก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอตัวนี้ไปลงด้วย นะครับ แล้วก็ เบอร์ติดต่อนะครับ 096-889-5105 นะครับ แล้วก็ อีกเบอร์หนึ่งนะครับจำง่ายๆเลยมีไม่กี่เลขนะครับ 097-496-6994 นะครับ โทรมาได้เลย แล้วก็ Line แอดเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างตรง description ตรงนี้นะครับ ก็โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเช็ดรถต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ